รวมจิตใจของตนให้แน่วแน่อย่าให้ใจมันพุ้งซ่านไปทางอื่นเวลานี้เป็นเวลาที่เรามาพร้อมเพียงกันเพื่อฝึกจิตใจให้มันตั้งมั่นลงไปต่อผู้สนรรมเรือเรา มาปฏิบัติบูบชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์สาวกของพระภูมิพระภาคเจ้าที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วพวกเราพยายามดำเนินตามรอยของพระองค์ท่าน ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชา <c oughs> อันบูชานั้นมีอยู่สองอย่างอามิตรบูชาหนึ่งได้แก่การบูชาด้วยอามิตรคือสิ่งของ เห็นดอกไม้ถูกเตียนของหอมต่างๆมีเรียกว่าอมิสบูชาปฏิบัติบูชาได้แก่การปฏิบัติตามคำคำสั่งสอนของพุทธเจ้าให้เต็มความสามารถไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทำไห่เหลวิสัยจริงๆแล้ว ไม่ถอยไม่เห็นแก่ความสุขตัวครั้งตัวคราวเช่นสุขในการหลับการนอนสุขในการบริโภคอาหารสุขในการเพลิดเพลินในหมอรสทบมันต่างๆโมนีสำหรับผู้ฝึกฝลจิตใจแล้ว มันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ถึงแม้จะได้รับก็ไม่ติดโดยเฉพาะความเพลิดเพลินในหมรรสพกับกันในฟ้อนรำขับร้องต่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสำหรับผู้ปฏิบัติทางจิตใจมุง่งความสงบเป็นที่ตั้ง ความสงบกับความเพลิดเพลินมันก็กลงกันข้ามผู้ใดชอบกับความเพลิดเพลินคนนั้นเท่ากับว่าชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละเพราะความเพลิดเพลินนั้นมันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์คือมันเป็นเหยื่อล่อให้จิตด,ดวงนี้นะติดข้องอยู่ในโลกอันนี้ เียวเกิดเทียวตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้จกจบจกสิ้นก็เพราะความพเพลิดเพลินนี่ล่ะเป็นมูลเหตุสัตว์ทั้งหลายจะได้คลองอยู่ในโลกนี้ผู้ใดชอบความสงบก็พึ่ปฏิบัติไปเพื่อความสงบทางจ,จิตใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติออกจากโลกนี้ มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่งเหยิงมีการอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จักให้อภัยต่อกันและกันเขาทํานองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้หาได้ผมไปนักปราชญ์ผู้มีปัญญา ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงได้เหนื่อยหน่ายไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีกก็จึงภาวนาเข้าไปใช้ปัญญาสอนจิตให้ปล่อยให้วางสันทังห้าอันนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อใจปล่อยวางขันห้านี้ได้ก็เป็นอันว่าจบลงและไม่ต้องมาเกิดอาศัยขันห้านี้อีกต่อไปถ้าผู้ใดยังไม่ดำริตรีตองที่จะปรุงจะวางขันห้านี้ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อยากหนีจากโลกนี้ อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้อีกเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแก่มีเก็บมีตายเป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่านจึงเบื่อหน่ายเพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้ พอแต่ให้มาห่วงมาอะไรเป็นทุกข์เฝ่าเาอยู่ไปอยู่ไปความแก่ก็บีบท่านเข้ามาร่างกายนี้ก็ทุดโทรมไปนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุขเพราะร่างกายนี้มันทุดโทมมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อยังนม สำหรับผู้ที่ไม่ประมาทที่นายดูร่างกายนี้ให้ละเอียดถี่วนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกันคนมัวเมาคนหลงแล้วไม่ได้คิดหรอกเมื่อเวลายังหนุ่มยังแน่นนี่เป็นสามสอบออกสามวาไม่คิดว่าตนจะแก่จะตายง่าย ก็ส่งใจให้พเพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใครพอใจต่างๆอันนี้นับว่าเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตอย่างยิ่งบุคคลจึงไม่ควรที่จะมัวเมาประมาทวรพากันสำรวมจิตใจเข้ามาภายใน ให้มาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายในเมื่อใจสงบนิ่งไปแล้วจึงหยิบยกเอาเรื่องต่างๆหมดนี้มาพิจารณามันก็เห็นแจ้งก็เห็นโทษของมันทำไมเห็นโทษนันเช่นอย่างขันห้าอย่างนี้นะโทษของขันห้าคือคือความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนั่นเองเนี่ย ความบอกไม่ได้บังคับไม่ฟังไม่เป็นไปตามใจหวังนั่นแหละคือโทษของขันห้าไม่ใช่อื่นไกลอ่ะอันธรรมดาดวงจิตเนี่ยมันมันมาอาศัยอยู่ในขันห้านี่แล้วมันก็ต้องการอยากจะให้ขันห้านี่ยั่งยืนไปตลอดอนันตการนู่นเลยไม่ต้องการในขันห้านี้มันแตกมันดับ นี่ความมุ่งหมายของจิตอ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายเพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดามันมีอยู่ว่าจิิงใดเมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปรรวนในท่ามกลางแล้วก็แตกดับในที่สุดนี่กฎธรรมดาของโลกสันิวัตอันนี้มนันเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเน่ยผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงสอนใจนี้ให้ปล่อยให้วางขันห้าอันนี้ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนเพราะการถือมั่นไว้ฉะนั้นมันเป็นทุกข์ทุกข์จริงๆเลยเมื่อขันห้านี้มันวิบัติแปรปรวนไปจิตที่หวงขันห้าอยู่นี้มันก็เป็นทุกข์นะเดือดร้อนนะ ทั้งกลัวตายด้วยทั้งไม่อยากพลัดพากจากรูปจากนามอันนี้ไปเลยเมื่อได้เกิดมาแล้วได้มีความอินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต,ต่างๆในโลกนี้ที่เขาประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านต่างๆ มือน้นเมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ก็พอใจโดยคิดว่าแม้โลกนี้สีวิไลจริงๆน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆแถวน,น,นุนทางก็ราบเรียบอาคารบ้านช่องก็สวยงามบุคคลผู้ไม่มีปัญญาแล้วไปเห็นเขาประดับประดาตกแต่ง พัฒนาขึ้นใมาแล้วก็หลงสำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไปจิตใจก็คล่องอยู่อย่างนั้นแหละยินดีกับโลกนี้อยู่อย่างนั้นอันนี้แหละเหตุปัจจัยที่จะให้จิตใจของคนเราเนี่ยละจากร่างอันหนึ่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึ่ง อยู่อย่างนี้ล่ำไปกเพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญผิดคิดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัยแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลยก็มันก็น่าอยู่ไงลนะ้วมันไม่เที่ยงเกิดมาแล้วไม่ทันไรความแก่ก็ตามมาแล้วปรากฏว่าร่างกายสังขารนี่กับ สุดโทมไปเป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อนขาหูไม่เสียโอตาเสียตาโม,มวอย่างนี้แหละเดือถ้าหูดีตาดีเอาผมผันงอกอย่างนี้ถ้าผมไม่งอกเอาฟันหลุดฟันหลอนไปในทันเท่าแก่ชะลาฟันหลุดไปหมดแล้วก็มี บางคนนะเน่หรือไม่ะนานก็มีโรคภัยไข้เจ็บอันรายแรงมาเบียดเบ NO. ียนเอาได้สวยทุกขเวทนาอยู่นั้นก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะอย่างความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ทั้งที่มีวิญญาณครองก็ดีไม่มีวิญญาณครองก็ดีมันก็ล้วนแตเ่เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปลวนใน่าำกลางแลแตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้บางคนก็คิดว่าภาวนาลงไปแล้วมันคงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงอ่ะ เมื่อวางไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกอยู่ยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันอยู่ไม่สามารถจะระง,งับความโศกเศร้าเสียใจต่างๆได้แล้วจะทำยังไงอ่ะก็จะทำยังไงก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆสินี่แหละขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญน้อยอ่ะ รวอำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งสมบุญกุศลก็ใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปเพราะว่าบุญน้อยนั่นจิตใจก็กำลังน้อยกำลังอ่อนมันจึงสู้กับกำลังของกิเลสอันมีประมาณมากนั้นไม่ได้เพื่อใคิดได้อย่างนี้แล้วก็ ตอนใจทังตนให้ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไปคุณพระระัตนาไกลอย่างนี้ต้องมันนึกถึงและกมันทำความเคารพความเรื่อมใสพอใจอย่างยิ่งเมื่อได้พระคุณทังสามนี่มาเป็นที่พึ่งในใจอย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็งจะไม่หวั่นไหว ต่อสังขารอันแปรปูวนไปนั้นและจะไม่หลงเพลิดเพลินมัวเมากับสังขารร่างกายที่มันเป็นปกติสุขไปโดยจะต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปวนแน่นอนร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเปล่งปังอย่างนี้ร่ำไปเราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้วนี่ ผู้ที่เกิดก่อนเราเช่นมารดาบิดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายหมู่นั้นท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็ทุดโทมให้เราเห็นอยู่แล้วจะไหนล่ะจึงจะไม่พิจรารณากันเห็นก็เห็นไป,ปเปล่าๆคนส่วนมากไม่ได้พิจรารณาไม่นึกว่าตนจะ คงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเไม่ได้เตือนตอนเลยเห็นแล้วก็แล้วไปเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าเพราะบุญน้อยนี่แหละเกิดมาในโลกนี่อายุก็สั้นเพราะบุญน้อยหมดบุญแล้วก็ตายคนเรานะ่ะเป็นอย่างนั้นดังนั้นแหละ จงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยเมื่อพิจารณาเห็นก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสังขารทั้งหลายนังกล่าวมา <c oughs> อันคนเราเนะี่ยมันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้นหลยมันถึงได้ประมาทมัวเมาไป ถ้ารู้ว่าการสั่งสมบุญนี่นำมาซึ่งความสุขจริงการสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้ล่ะมันก็เว้นบาปได้เลยแล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลยแต่มันไม่เคยคิดคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลยบางคนมันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำ อย่างนี้แหละถ้าว่าเป็นพูกคิดได้อ่านออกดังอธิบายมานี้แล้วมันก็ยังเหลือแต่บุญเท่านั้นนะบะเนียบาปนั้นจะต้องขจัดกันให้หมดไปเลยเพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเราเราไม่ทำมันอะ่ะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ในบาปท,ทั้งหลายอะ่ะอย่างนี้นะถ้าขอให้ใจนี้ไม่ชอบได้อย่างเดียวแล้วทิ้งได้เลย อัในนี้ใจมันชอบมันอยู่เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทำใช้วาจาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่งตางๆนี่ผู้นั้นกำลังสะสมเหตุแห่งทุกข์ห้เก่ตัวเองอยู่ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้แหละผู้ทีท่ท่านรู้ตัวท่านกวเวน้นก็ไม่ทำไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่งตางๆมีฆ่าตัดเป็นต้น นังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเรื่องการทำบาปมันก็ไม่นอกเหนือไปจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละการทำบาปขอให้คิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันการเบียดเบียนกันและกันบางคนก็ว่าอ่ะการดื่มเหล้าเมาสุรานั่นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำไมถึงเป็นบาป มันไม่เบียดเบียนยังไงอ่การเบียดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นส่วนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการดื่มเหล้ามืนเมาจนลืมสติจนลืมตัวประคองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่เมื่อมีใครมากระทบกกระทั่งเข้าหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟลงมือประหัตประหารผู้อื่นได้เลย นี่แหละอย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลยแต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ลูกของพ่อของแม่บางคนนะเป็นอย่างนั้นมันเกิดจากขขาเมานี่แหละเมื่อมันเมาเมามากๆแล้วมันก็ส่งเสริมความโกรธนี่ให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละ นักปราดผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงเว้นจากกรรมทั่วทั้งหลายเหล่านี้แม้จะไม่สมบูรณ์พูนสุขด้วยสมบัติเข้าของเงินทองมากมายอะไรก็ตามบุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปกรรมเหล่านี้ได้ในเมื่อตอนต้องการอยากจะเว้นนะไม่ไม่มีการอ้างนูน้นอ้างนี้อะไรเลย พอเมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้อย่างนี้แล้วก็เว้นเอาเลยทีเดียวสิ่งใดเป็นบาปเราก็ไม่ทำไม่พูดแต่แล้วมันก็หมดเรื่องกันบางบาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละสำหรับผู้มีปัญญาแล้วอาชีพอะไร มันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เวน้นเขาก็พยายามแสวงหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นั้นคนคนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จักเวน้นไม่ทราบจะเว้นไปยังไงตนมีความรู้เพียงเท่านี้เช่นชาวประมองอย่างนี้นะ จนมีความรู้แต่เพียงการจับสัตว์น้ำไปขายเลี้ยงชีพอย่างนี้แล้วจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัดเพราะไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาแขนงอื่นๆก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่บเบื้องต้นนั่นแหละโดยไปคิดว่าไปเป็นชาวประมงเนี่ย มันจะหาเงินได้ง่ายดีเมื่อจับสัตว์ได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลยแล้วก็ได้กินอิ่มท้องซะด้วยแล้วมันไม่นึกถึงอ,อก,การไปทำลายชีวิตของสัตว์อย่างนี้นสัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหมไม่ได้คิดแล้วสัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหมแล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหม นี่มันไม่ได้นึกทบทวนอะไรหรอกคนเราส่วนมากนะเราถือเป็นธรรมดาเลยการฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่แต่บางคนก็มีความเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็นแล้วกันฆ่าสตัตว์ในฉานเอามาทำเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอกอย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้ เห็นอย่างนี้เนี่ยว่าไม่ได้เอามาเอาความเหตนตนไปเทียบกับคําสอนของพระพุทธเจ้าแต่เท่ากับว่าบุคคลพู้นั้นไม่ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองเนี่ยไม่นับถือพระปัญญาศัตรูของพระพุทธเจ้ากัพระพุทธเจ้าศัสรูแจ้งเตือนตลอดเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้ แต่ทำไมจึงไม่ไม่คิดตัวว้างนี่ไม่คิดก็เพราะอวิชชาตัณหานี่ยนะครอบกทมจติตใจอย่างรุนแรงคิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยนี่เพะัะนั้นผู้ใดมีโอกาสได้ฝุดผลอบรมตนผู้นั้นจึงคือว่าเป็นลาภอันประเสริฐโดยแท้ ผู้ใดไม่ยินดีที่จะฝึกฝนอบรมตนให้ความบาําเพ็ญของตอนเป็นไปตามธรรมตามวินัยคำสอนของผู้เ,เจ้าออผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพเป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่สามารถที่จะทําความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้นี่แหละท่านจึงียกว่าเป็นคนอาภัพนง ผู้ที่เป็นพักพระบุคคลนั่นเป็นผู้มีความสามารถสร้างสมบุญกุศลประพฤติคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนได้แม่ขึ้นชื่อว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้วมันจะยากลำบากเข้าใดก็ไม่ย่นย่อท้อถอยยินดีทำมันยังวันยังขําไล่ ขึ้นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำเพราะนํำมาถึงความทุกข์ในภายหลังไม่ใช่พอทำบาปลงเลมันจะเป็นทุกข์ปัจจุบันสะดวนั้นไปเลยมันถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเข็ดขยาดหละแต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นมันจะไปฆ่าตัดชัดชีวิตก็ตามไปฆ่าผู้ฆ่าคนก็ตาม ผ่านมาแล้วก็เฉยสบายอยู่ยงั้นเลยเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้สาเหตุที่คนเราจะเลินเล่อประมาทเพราะว่ากรรมที่ทำนั้นมันยังไม่ให้ผลก่อนมันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อนทั้งนี้เพราะอะไรอะ่ะก็เพราะว่ากรรมอย่างอื่นยังให้ผลต่อ อัตภาพร่งกายนี้อยู่เช่นบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนนั่นะมันยังให้กำลังให้ผลอยู่นี่นะผลบุญนั้นยังไม่หมดเพราะฉะนั้นผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้รักษาจิตใจไว้ไม่ยอมให้บาปกรรมที่ทำในปัจจุบันเนี่ยมันตามให้ผลก่อนเพราะว่า บุญกุศลที่ทำมานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทำเต็มที่มันเป็นอย่างนี้กฎธรรมดาของโลกอันเนี้ยดังนั้นน่ะผู้ใดมาพิจารณาเห็นโทษของบาปของคำต่างๆวันนี้แนละ้วก็ให้พึ่งพยายามสงวนระวัง อธิษฐานใจลักเว้นแล้วก็พยายามลักเว้นส่วนที่ร่วงล้ำกระทามาแล้วพยายามสังวรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีกโดยมาพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกายนี่แหละเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราจริง mong khắp về đây về viên về thanh